สวัสดีครับเพื่อนๆชาวบอร์ดเกมเมอร์ทุกๆท่านพบกับผม Burning Board Game Channel ใครไม่เผาเราเผา วันนี้เราจะมาทำการ Unbox เกมที่มีชื่อว่า Scarface หนึ่งเก้าสองศูนย์ เกม Scarface เกมนี้ผมเพิ่งได้รับมาสดๆร้อนๆเลยนะครับจาก Kickstarter ผมไม่รู้ว่ากระแสของบอร์ดเกมเมอร์ชาวไทยเนี่ยสนใจเกมนี้กันหรือเปล่านะครับ แต่ว่าตอนที่ผมไปดูเกี่ยวกับโปรเจกต์แคมเปญเนี่ยครั้งแรกเนี่ยผมค่อนข้างสนใจมากเลย อย่างแรกที่ผมสนใจก่อนเลยคือผมสนใจ artwork หรือธีมสีเนี่ยที่มันดูโทนเหมือนกับวินเทจวินเทจหน่อยเนี่ยมันจะเป็น artwork ที่ผมค่อนข้างชอบเป็นพิเศษเลย อย่างเช่นเกม City of the Big Shoulder น่ะสีนวลๆอ่อนๆอะไรอย่างนั้นน่ะผมจะค่อนข้างชอบมากเลย แล้วก็ในส่วนของเกม Scarface หนึ่งเก้าสองศูนย์ เนี่ยผมก็ค่อนข้างชอบพอตัวเลยนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้ศึกษาอะไรมาสักเท่าไหร่เลยนะครับ ก็เกมเนี่ยถูกออกแบบโดยค่าย Descent Game นะครับ ค่ายนี้ผมก็เพิ่งเคยได้ยินด้วยนะครับ แล้วก็ที่สนใจอีกอย่างหนึ่งสำหรับเกมนี้นะครับ ก็คือเกมเนี่ยเป็นเกมธีมมาเฟียที่เป็นยูโรเกมเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันดึงดูดผมมากๆนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยอยากได้เกมธีมแนวๆนี้อยู่ด้วยนะครับ ก็เป็นข้ออ้างในการที่ซื้อเกมนี้นั่นเอง ก่อนหน้านี้เกมธีมแนวมาเฟียเนี่ยก็มีหลากหลายเกมนะครับที่ทำออกมาเนี่ยแล้วก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับ ผมอาจจะจำชื่อไม่ได้นะครับ ที่รู้ๆอาจจะมี The Godfather นะครับ แล้วก็อีกเกมนึงเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ไม่เคยได้เล่น ผมก็ส่วนตัวผมไปดูแล้วก็อาจจะยังไม่ใช่สไตล์ผมเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เกมเนี้ยก็จะเป็นแนวยูโรเลยนะครับ ยูโรแบบธีมมาเฟียเลย ผมก็เลย อ่ะโอเค ไหนๆเราจะมีเกมธีมมาเฟียสักหนึ่งเกมเนี่ยจัดไปเลยกับเกมนี้นะครับ Scarface หนึ่งเก้าสองศูนย์ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการ Unbox ดูในส่วนของเกม Scarface หนึ่งเก้าสองศูนย์ ที่เป็นเวอร์ชัน Kickstarter เนี่ยที่เป็น Deluxe Edition เนี่ยถ้าเกิดผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าโปรเจกต์เนี่ยกดไว้นานมากๆแล้วนะครับ แล้วก็เขาจะมีตัวกล่องเสริมด้วย ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไร ต้องบอกเลยนะครับว่าไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะครับ รู้แค่ว่ามันเป็นเกมยูโรธีมมาเฟียแค่นั้นเองก็จัดไปเลย ซึ่งพอไปเห็นกล่องนี่บอกเลยว่าผมค่อนข้างที่จะตกใจมากนะครับ โอ้โห กล่องมันไม่ใหญ่นะครับ แต่ว่ามันหนามากครับ ดูขนาดความหนาของมันครับ ก็ประมาณสองเกมอะซ้อนกันอะความหนาของมันถึงจะได้กล่องนี้นะครับ ส่วนกว้างคูณยาวเนี่ยก็ไซส์ปกติทั่วไปนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะให้อะไรมาบ้างนะครับ ซึ่งเกมเนี่ยที่ผมดูในตอนโปรเจกต์เนี่ยก็จะมี ตัวที่เป็น miniature ด้วยนะครับ ก็ต้องรอดูอีกทีนึงครับว่าเดี๋ยวอาจจะให้ทาง บีวิทนะครับทำการ paint สีให้สักหน่อยนะครับ อาจจะทำให้มี <laughs> ความรู้สึกอยากเล่นมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าถ้าเล่นเป็นแล้วเนี่ยจะมารีวิวให้ดูหรือเปล่านะครับเนี่ยก็ลองติดตามดูแล้วกันนะครับ เพราะตอนนี้คิวรีวิวเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ โอเค เปิดมาอึ๊บอื้อหือ กล่องมันสุญญากาศอื้อหือเปิดมาแล้วนะครับ นี่อันแรกนะครับ อันนี้ไม่ใช่ rulebook นะครับ อาจจะเป็นแค่เหมือนกับใบปะหน้าที่จะบอกขอบคุณที่ทำให้โปรเจกต์นี้สำเร็จนะครับ เฮ้ย มีชื่อผมปะเนี่ย โอ้โห แม่ง <laughs> โคตรตัวเล็กอ่ะโอ้เอาไว้เดี๋ยวไว้จะหาชื่อตัวเองให้เจอนะครับถ้ามันน่าจะมีมั้งนะเดี๋ยวเพราะนั้นขอบคุณทุกคนเลยก็เดี๋ยวเจอปุ๊บก็อาจจะไฮไลท์สีไว้นะครับ ว่ามีชื่อของตัวเองด้วยนะครับโอเคอันนี้เป็น ใบขอบคุณเฉยๆนะครับต่อมานี่ก็จะเป็น rulebook นะครับเกมนี้เป็นเกมมาเฟียนะครับอย่างที่ผมบอกไปมันเล่นได้ หนึ่งถึงสี่ คนโซโล่ก็เล่นได้ซึ่งก็นี่อ่ะพูดถึงก็มาเลยอันนี้คือ solo mode นะครับนี่มันการเล่นได้นะในส่วนของโซโล่แล้วก็เกมเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ นาที weight เนี่ยผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่า weight เท่าไหร่แต่ว่า rulebook นี่ก็หนาเตอะเลยนะฮะโอ้โหแต่ว่าก็เขียนไม่ได้แบบติดกันขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเขามีอธิบายรายละเอียดค่อนข้างเยอะก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไว้จะไปศึกษาดูนะครับโอเคผ่านไปสำหรับในส่วนของคู่มือต่อมาก็จะเป็น เมนบอร์ดนะครับเมนบอร์ดเนี่ยรู้สึกจะเป็น หกพับนะครับค่อนข้างใหญ่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูว่าทำไมผมถึงโดนตกเนาะเนี่ยจริงๆโดนตกเพราะไอ้เนี่ยเนี่ย art มันนะ อ่า art มันจะวินเทจแต่วินเทจเนี่ยจะต่างจาก Big Shoulder นะวินเทจของเขาเนี่ยจะเป็นแบบสีแบบอ่าโทน dark dark นิดนึงนะครับสีน้ำตาลอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็บอร์ดเนี่ยใหญ่มากครับบอกเลยว่า อาจารย์รีวิวยังไงนะครับนี่ดูอันนี้กล้องผมก็ขึ้นไปสูงแล้วนะนี่เต็มจอครับ <laughs> บอกเลยว่าเต็มจออันนี้คือเมนบอร์ดนะครับนี่มีด้านเดียวเลย เนาะโอเคประมาณนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตพับเก็บแป๊บหนึ่งต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัว punch board นะครับก็จะมีพวกเงินพวก location ต่างๆนะครับก็มีค่อนข้างประมาณสัก ห้าอันนะครับตรงนี้ ก็เดี๋ยวค่อยไปไว้ punch กันอีกทีหนึ่งนะฮะไม่เป็นไรไม่ต้องมาแกะให้ดูหรอกตรงนี้ก็คือ punch board ธรรมดาแหละแล้วก็นี่เขาจะมี insert ให้นะครับเนื่องจากว่าเป็นตัว Deluxe Edition นะครับของทุกอย่างก็จะดูดีนิดนึงนี่มีที่เก็บ ตัวที่เป็นปืนนะเนื่องจากมันเป็น มาเฟียนะครับต้องพกปืนปืนเป็นโทเค็นด้วยนะครับ <laughs> ปืนปืนอะไรเนี่ยมาเฟียถือปืนฉีดน้ำมาเนี่ยโอ้โหน่ารักเชียร์นะครับอ่าอันนี้ก็คือโทเค็นปืนนะครับนี่โทเค็นปืนนะ อันเล็กๆแค่นี้เองนะฮะเดี๋ยวโทเค็นปืนเขาจะไว้ตรงนี้อุ้ย <laughs> แล้วก็จะมีบาเรลนะครับเป็นเหมือนกับ ของที่ใช้ในเกมนี้น่าจะเป็นพวก ผมรู้เขาว่าขนอะไรก็ครับไม่เกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดหรือเปล่าเกมนี้อาจจะธีม เรทเนี่ยอาจจะ สิบหกบวกก็ได้นะฮะอายุที่เล่นเกมนี้ได้นะเพราะว่าบางครั้งเนื้อหาของมันอาจจะมีความรุนแรงนิดนึงนะครับอันนี้ก็จะเป็นบาเรลนะครับของก็เป็นเอ่อเรซินนะครับทำจากวัสดุค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ detail ลวดลายเนี่ยก็ โอเคนะครับไม่ได้หนักขนาดนั้นนะครับเบามากนะครับนี่ก็คือตัว resource ในเกมนี้แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่เก็บโทเค็นนะครับน่าจะมาจาก punch board นี่แหละก็เดี๋ยวค่อยไปเก็บอีกทีนึงไม่รู้ว่าเก็บยังไงถัดมาอันนี้ก็น่าจะเป็นตัวละครของผู้เล่นนะครับนี่ก็ต้องบอกก่อนนิดนึงว่าคนที่ทำ insert ให้กับเกมนี้ก็คือ Gametrayz นะครับเป็นค่ายที่ทำ insert เกมได้แทบจะเบอร์หนึ่งของโลกแล้วผมว่าเล่นบอร์ดเกมมานะเกม Organizer ของเกมเทเนี่ยก็คือถ้าเกิดเขาออกแบบให้เกมไหนแล้วเนี่ยคุณแทบไม่ต้องมาซื้อ insert เพิ่มเลยนะครับ นอกจากว่าเจ้าของค่ายเนี่ยไปทำเสริมมาแล้วเกมเทเขาที่เขาดีไซน์ไว้เนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าเสริมของเขาเนี่ยเพิ่มอะไรมา เพราะฉะนั้นอาจจะทำให้ใส่ลงกล่องไม่ลงตัวก็ได้ครับ แต่ว่าอันเนี้ยเขาทำมาเพิ่มเนี่ยผมคิดว่าน่าไอ้ส่วนเสริมของกล่องเนี่ยน่าจะทำให้ใส่ในกล่องหลักได้อยู่นะครับ ไม่ต้องกังวล นี่แล้วก็จะมี miniature นะครับอ่าผมบอกแล้วมันก็จะมี miniature มีอะไรบ้างนี่ก็จะเป็นตัว นี่เป็น detail ก็ปกตินะครับสำหรับงาน miniature ทั่วๆไปนะครับ แล้วก็จะมีพวกรถนี่ขับรถรถที่แบบเหมือนบรรทุกทหารเลยนะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับ ก็จะมีรถมี อันนี้ก็น่าจะเป็นหัวหน้าแก๊งสเตอร์ของเรานะครับ แล้วก็จะมี ตึก นี่นะครับ เป็นตึกที่เราน่าจะไปสร้างออฟฟิศสร้างโรงงานของเราอ่าแล้วก็เป็นลูกน้องของเราเนี่ยน่าจะประมาณนี้แหละนะครับ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสี่สีแหละ อันนี้ก็จะมีสีม่วงนะครับ สีฟ้า สี ออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะครับ แล้วก็สีเขียว โอเค อ่ะเอาแยกออกไป นะครับ ข้างล่างนะครับ มีอะไรอีก นี่ก็จะมี เรื่องของการ์ดด้วยนะครับ จะเป็นการ์ดขนาดเนี่ยน่าจะประมาณของตัว Power Grid เนาะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ มีอยู่สองชุด แล้วก็จะมีโทเค็น มี disc disc ในเกมนี้ก็ไม่ใช่ punch board นะครับ อันนี้ก็เป็นพลาสติกอย่างดีเลยเนาะ แล้วก็จะมีการ์ด นี่ โอ้โห แหวนวงโกเล่ <laughs> First player แน่เลยนะ เฮ้ก็เจ้าพ่อ เจ้าพ่อต้องแบบใส่แหวนนิดนึงนะครับ นี่ใครเป็น first player ต้องดูนิ้วด้วยนะ ใส่ไปออกไม่ได้ นี่โอ้ ไม่ธรรมดานะครับ อินตีมมากเนี่ย ก็คือมาเฟียเนี่ยแหวนเนี่ยเพชรต้องเม็ดโตๆไว้ก่อนนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนี่นะน่าส่งไปทำสีว่ะ เดี๋ยวติดต่อบีวิทก่อน <laughs> เจ๋งว่ะ อันนี้มี น่าจะเป็นมาร์กอะไรสักอย่างนึงนี่แหละ มาร์คซักเคอร์เบิร์กไม่ใช่นะครับ น่าเป็นพวกอ่า round marker อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นการ์ดปกติทั่วไปไม่มีอะไรเนาะ อ่า มีตัวอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยนะครับ อาจจะเป็นตัวสำหรับเล่น โหมดโซโล่ก็ได้นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน อ่ามีรถเนี่ย มี คล้ายๆของพวกกลุ่ม neutral นะครับ ก็พวก เอ ไอ เนี่ย สีเทาๆ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ในส่วนของกล่องหลักก็มีของค่อนข้างพอสมควรเลยเนาะเยอะ อ่ะ นี่ก็เมนบอร์ดนะครับ เมนบอร์ดก็เป็น double layer ด้วย น่าจะมีความเป็น asymmetric ด้วยหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดก็คือตัวพวกหัวหน้าแก๊งสเตอร์แต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมีความสามารถด้วยเนาะ มี skill เล็กๆน้อยๆไม่ได้แบบ skill จ๋าขนาดเกม asymmetric อื่นๆเนาะ เพราะว่ายูโรมันไม่ได้ต้องอินอะไรขนาดนั้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองแกะดูหน่อยแล้วกัน ดูจากตรงนี้เนาะ อันนี้ skill ของบอสอัลฟองเซ่คาร์โบนีนะครับ อ่า อ่าไม่เหมือนกันจริงด้วยครับ ก็จะมีความเป็น asymmetric ของตัวของแต่ละ player ด้วยอาโนลอสเทนนะครับ นี่สเตฟานีซินแคลร์อ่ะเขาว่าไปอ่ะ โอเค อันนี้ก็คือในส่วนของ Player Board เนาะ อันนี้ก็น่าจะเป็น Player หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ข้ามไปก่อน แล้วก็มี อ่ะ เกมนี้มันต้องมีฉากเนาะ บังพวกเงินพวกปืนอะไรด้วยหรือเปล่านะครับ อาจจะมีการแบบตีกันบ้างนะครับ ไม่ต้องต้องตีแหละ ไม่ต้องตีกันบ้างหรอก ต้องตีกันแน่นอนนะครับสำหรับเกมนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวกล่องเสริมกันว่าเขาเพิ่มอะไรกันบ้างนี่ ถ้าดูจากรายละเอียดของกล่องเสริมข้างหลังเนี่ยนะก็น่าจะมีตัวละครเพิ่มนะครับ แต่ขออย่างเดียวคือไม่ใช่ตัวละครมาแบบอวย solo mode อะผมว่าโคตรเบื่อเลยนะครับ ไม่ใช่ทางของผมเลยแบบคือแบบจะมาช่วยให้เพิ่มโหมดโซโล่เนี่ยไม่รู้จะเอามาทำไมนะครับ อ่าโอเคลองดูหน่อยเป็น enforce enforces นะครับ หรืออาจจะเป็น เอ ไอ ที่อยู่ในเกมนี้ก็ได้นะครับ อ้าว what แล้วเป็นเกมเท แล้วยังไงใส่ในกล่องนี้ได้ไหม ยังไม่ได้ดูนะครับ เป็นเกมเทแล้วมันใส่ในกล่องนี้ได้ไหมเนี่ย แล้วมันถ้ามันใส่ไม่ได้ทำไงเนี่ย แต่กี้จะดูจากทรงแล้วเหมือนไม่มีรูให้ใส่นะ <laughs> อะไรวะเนี่ยแต่แต่ว่าต้องต้องดูนะไอเนี่ยไม่ไม่ใช่เกมเทออกแบบเลยนะไอกล่องเสริมเนี่ย แสดงว่าเกมเทเขาอาจจะไม่รู้นะครับ ว่าเกมนี้เนี่ยมีมีเสริมก็เลยไม่ได้ทำที่ให้ใส่ของกล่องเสริมอ่ะลองใส่ดูหน่อยดิใส่ได้ อะไรวะ โคตรงงเลย <laughs> มีเสริมมาได้ยังไงเนี่ย นึกว่าจะมีให้ใส่อยู่แล้ว อ่ะมันก็จะอยู่ประมาณอย่างนี้อ่าเริ่มเรา refresh ไปกับตอนที่เราแกะกล่องใหม่นะครับ ดูจากทรงแล้ว ดูจากทรงแล้ว ทำไม่ได้ครับ <laughs> โอ้โหโคตรเซ็งเลยเจออย่างนี้นี่โคตรเซ็งเลยนะครับ ไม่รู้มันถ้าทำเกมเทมาทำไมเนี่ยแล้วอาจจะต้องลองหาวิธีเอาไอ้ตัวพวกนี้ใส่ลงไปในกล่องหลักให้ได้นะครับ โดยที่ไม่ไม่ต้องใส่ตัวกล่องเทเนี่ย คือไม่ต้องไม่ต้องทำมาก็ได้นะ จริงๆ โอ้โหโคตรเซ็งเลยแบบนี้เซ็งมากนะครับน่าชัดเลย มันทำมาเพื่อ solo mode เนี่ย solo mode รูไหนมีโหมดปกติไหมเนี่ย นี่ก็ solo mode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  อะไรวะ ไม่เอาได้ไหมเนี่ย enforce เออนี่นี่ standard mode เออนึกว่าจะมีแต่ solo mode นี่ standard mode มีกดแค่นี้เหรอ Game Setup Enforcer Figure แล้วก็จะเป็นของ solo mode rule อ๋อมันก็เราไปจ้าง เราสามารถจ้างไอ้พวก ไอ้พวกนี้มาใช้งานได้นะครับ แต่แม่งโคตรเซ็งเลย และ อืม มีบอกด้วย อ๋อ solo mode กระดาษกระยับยุยี่หมด โอ้เซ็งเนี่ย ผมพูดไม่ทันขาดคำเลยนะ กล่องเสริมเนี่ย ว่าเกมเทเขาจะรู้หรือเปล่าว่ามีไอ้พวกที่จะทำ solo mode มาให้เนี่ยนะครับ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยหาวิธีจัดการใส่กับมันนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันในส่วนของการ unbox เกม Scarface หนึ่งเก้าสองศูนย์ นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเกมนอกกระแสสำหรับบอร์ดเกมเมอร์ชาวไทยพอสมควรเนาะ ไม่ค่อยมีใครแบบถ่ายรูปมาขิงสักเท่าไหร่เลย เพราะว่าเกมเนี้ยมันก็ได้รับกันวันนี้แหละ <laughs> วันนี้คือวันไหนที่ผมอัดคลิปไม่รู้นะ ก็คือเขาเริ่มได้รับกันแหละ แต่ปกติผมอาจจะได้รับช้ากว่าคนอื่นเนาะ ก็จะมีคนเนี่ยถ่ายรูปลงกลุ่มก่อนตลอดเลย แต่อันนี้ไม่มีใครลงเนาะ ผมก็เอามา อัดคลิปเลยละกัน ก็เดี๋ยวจะมีเฮอเกมโมนี่อะไรเนี่ย เกมนี้ก็กำลังมานะครับ ก็หลายๆคนเนี่ยเริ่มได้กันแล้ว ก็เดี๋ยวยังไงเกมนั้นเนี่ยคิดว่าอาจจะมารีวิวสอนทีเดียวเลยละกันเนาะ ไม่ต้องมาถ่ายคลิปโชว์หรอก เพราะว่าเกมนั้นเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ค่อนข้างกระแสดีมากในต่างประเทศเนาะ ยังไงก็ลองติดตามด้วยแล้วกันเนาะ เกมนั้นเนี่ยสอนเนี่ยยากมากเลย แต่ก็อยากจะทำคลิปไว้เนาะ เวลาจะไปเล่นกับคนอื่นเนี่ยอาจจะเปิดคลิปนี้ดูไปพลางๆด้วยก็ได้ โอเคก็จบไปเลยแล้วกันสำหรับการแกะกล่องเกม Scarface หนึ่งเก้าสองศูนย์ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Burning Board Game ของผมด้วยแล้วกัน แล้วก็ใครที่อยากดูรีวิวเกมนี้เต็มๆ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับช่อง Burning Board Game ผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย